เหมือนมันจะหายไปในวันเสาร์
แล้วทีนี้ก็เลยถามว่าหนูยังอยากซ้อมในวันพฤหัสไหม
โอ้ยอยากสิคะหนูก็อยากให้คุณครูดูสิคะ
<laughs> เพราะจริงๆแล้วในหลักสูตรเราจะต้องซ้อมทีนี้พี่จะบอกให้ว่าตามหลักของละครเวที
ครูคะ ค่ะ
ถ้าหนูทำแบบนี้หนูจะสอบตกว่าหนูจะไปเอาเซอร์ไพรส์ข้างหน้าเราทุกคนได้เคยลองมาแล้วเช่นพี่เป็นคนขี้เกียจมากในการ warm เสียงเวลาที่ทำ vocalize เนี่ยฉันจะทำอ้าอ้าอืออือเบาๆเพราะรู้สึกว่าถ้าทำ vocalize เยอะเนี่ยออกไปหมดเสียงนึกออกไหมมันหมดจริงอาจจะเป็นคนทำที่ไม่ถูกต้องก็เลยไม่อึ้ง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 แล้วมันก็ได้กับตัวเองจริงคือพอออกไปปั๊บแย่เลยมันตก คือมันไม่มีไอ้นั่นคือหวังจะไปเอาเซอร์ไพรส์ข้างหน้ากว่ามันจะสตาร์ทได้อีกนานเพราะฉะนั้นการที่จะต้องซ้อมเนี่ยการหาเซอร์ไพรส์ให้กับตัวเองมันต้องมีไม่งั้นเขาจะเล่นละครปีหนึ่งไม่ได้ ในฝรั่งเนี่ยเวลาเขาเซ็นสัญญากันเล่นละครเป็นพระเอกนางเอกเนี่ย ซึ่งต้องรับหน้าที่เยอะแยะมากและเล่นบทเดิมถึงเวลาเธอก็ร้องไห้ตรงที่เดิมร้องเพลงนี้อย่างเดิม แต่เขาก็ต้องเล่น1 ปีโดยที่หาเซอร์ไพรส์ทุกคืนทุกวัน เพราะฉะนั้นพี่คิดว่าจำเป็นจะต้องซ้อม ซ้อมแล้วก็หมั่นหาเซอร์ไพรส์ให้กับตัวเองทุกๆครั้งเพราะแสดงว่าหนูยังอยากซ้อมอยู่ใช่ไหม
อยากค่ะ
โอเค จะได้ให้ซ้อม
ซึ่งเรื่องการอบรมเดี๋ยวเราจะหลังจากนี้ใช่ไหมคะซึ่งเรื่องการอบรมเรื่องของการซ้อมเราจะหลังจากนี้นะ
อะไรนะฮะ ใช่เดี๋ยวค่อยหลังจากนี้โอเค
นะเร็วเร็วเร็ว ไม่มันเบอร์หนึ่งอ่ะมันเป็นเบอร์หนึ่งอ่ะ ฮัลโหลฮัลโหลโลโลโล อ่ะเชีย เคเค
มีเวลาสัก2-3 นาทีไหมถ้าเธอไม่ยุ่งอะไร ขอฉันคุยด้วยสองสามคำมีเรื่องค้างใจมากมายอยู่เป็นล้านคำย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆแค่ที่มันสำคัญ จริงๆ การุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาพอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจ สักนิดหนึ่งหลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไป ทุกเช้าค่ำไม่รู้ทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันเห็นว่าใช่ไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยเธอคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ เก็บมันนานมากจนล้นใจอย่างนี้ก็เพราะคิดว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วก็เลยไม่กล้า แต่ก็นะเกินห้ามใจที่รักมากกว่าห้ามต่อไปเดี๋ยวกลายเป็นบ้าอย่าเพิ่งหาว่าฉันมากมาย กรุณาฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาขอให้รบกวนได้ช่วยฟังความในใจ สักนิดหนึ่ง หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออีกทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันเห็นว่าใช่ที่ยังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้ซะเลยจะคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ